สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้ว พาดูรถเข้าใหม่นะคะ รถก่อนพาไปเก็บงานนะคะ คันนี้กับเจ้า โตโยต้านะคะ Revo นะคะ คันนี้เป็นกระบะแคปลูกค้าขาตัว Prerunner นั่นเองนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ค่าตัวน้องเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมโฉมหน้าใหม่เลย สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ใครที่อยากได้คันนี้สามารถดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ สามสองสี่ เจ็ดห้าแปดหก ค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองสี่ เจ็ดห้าแปดหก เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ทักมาคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวรถนะคะ เป็นสีเทาดำสวยมาก เป็นสีใหม่เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ลูกค้าสีเดิมๆทั้งคัน รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้รถเพิ่งเข้าก่อนบิวงานนะคะ ยังไม่ได้ไปจอดขายหน้าร้านนะคะ แต่มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ ตรงโฉมหน้าหมูป่า ตรงที่ลูกค้าสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้ ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ คาดด้วยไฟ daylight อันนี้ดวงไฟใส่กริ้งไร้คราบเหลืองรอยแตกร้าวไม่มีนะคะ กระจังด้านหน้าคาดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ถัดมาให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ อ่ะจอดในมุมแคบนิดนึงนะคะ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันต่อเลยอ่ะนะคะ ซ้ายฝาไม่มีการชนมาแน่นอนสีเดิมๆทั้งคันนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ คันนี้ติดในส่วนของคิ้วล้อให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ให้ความแบบว่าตัวรถสวยขึ้นนะคะ เป็นสีแดงคิ้วล้อสีดำด้านนะคะ แล้วก็ยางก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งสี่เส้น ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของกระจกด้านข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ สีกระจกนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อย ติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้มีบันไดขึ้นลงซ้ายฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับค่ะ ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ กระจกก็คือแท้ทุกบาน มีสติกเกอร์ติดกระจกอยู่ครบนะคะ เม็ดในส่วนของน็อตเดิมโรงงานภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำให้ อันนี้จะเป็นผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ คาดด้วยสีบรอนซ์สวยๆแบบนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะบอกเลยว่าเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานเรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้เลย เอานิ้วสอดเข้าไปนะ วิธีการดูรูด้านในต้องตรงกับรูด้านนอกนะลูกค้า เป็นของแท้เดิมจากศูนย์แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนมามันจะไม่ตรงนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ลูกค้าภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บอุณหภูมินะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็เปิดได้มีคู่มือมาให้เดิมๆโรงงานนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ซ้ายและขวานะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์ตรงนี้สวยมากนะคะ คันนี้ได้เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ในส่วนของตัวแคปนะคะ เปิดได้ เก้าสิบ องศาเลย อ่ะภายในกว้างนะคะ เปิดได้กว้างมากๆถึง เก้าสิบ องศาเลย ด้านหลังก็นั่งได้สบายเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นยางค่ะนะคะ นั่งเขาไม่ชนแน่นอนน็อตเดิมโรงงานค่ะนะคะ เครื่องเสียงต่างๆ ใช้งานได้ปกติก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้านะคะ มากกว่า สามสิบ จุดเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆ ของตัวรถนะคะทำให้หมดเลย แล้วก็ยังมีตรวจรถจากบริษัททีเชอร์นะคะ ตรวจรถให้ลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ สภาพโดยรวมรอบคันแล้วสวยมาก เป็นตัว Prerunner เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ บั้นท้ายคาดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ มีกันชนหลังขึ้นลงได้สะดวกสบายเลย ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้สวยมากบั้นท้ายของเขานะคะ ในส่วนของสภาพแม็กไลเนอร์ค่ะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะคะ ย้ำว่าไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำสปานะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูตั้งแต่แถบประตูเลยน็อตเดิมโรงงานภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัดสีกับสีบรอนซ์ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะน็อตเดิมโรงงานเลย ตัวแคปเปิดได้ เก้าสิบ องศานะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวล้างชงให้อย่างดีนะคะ มาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูก่อนนะคะ เรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้เลย ของแท้เดิมจากศูนย์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็คือหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบเรียบเรียบร้อยนะ ฝั่งคนขับ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ซ้ายขวานะคะ กุญแจมีมาให้หนึ่งดอกนะคะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ คันนี้วิ่งใช้งานไปนะคะ อยู่ที่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ อ่ะ วิ่งใช้งานไปนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะควบคุมต่างๆที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ สั่งการต่างๆที่พวงมาลัยได้เลย อันนี้ลูกเล่นของเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ มีในส่วนของปุ่มนะคะ รับสายโทรศัพท์ได้วางสายโทรศัพท์ได้สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ อันนี้เลขไมล์ก็น้อยมากนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอค่ะ คันนี้ได้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องเล่นต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด มีปุ่มในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มีช่องใส่แว่นค่ะนะคะ ในส่วนของคนนั่งข้างก็มีกระจกมาให้นะคะ ฝั่งคนขับ อ่า อันนี้ไม่มีนะ แล้วก็คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ขับง่ายขับสบายเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยเดิมๆจากโรงงานเลย สภาพสวยมาก ก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า สามสิบ จุดเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของ นะคะ บริษัททิเชอร์ที่เราตรวจรถให้ลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการมีใบเซอร์รองรับเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้ลูกค้าสามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ สามสองสี่ เจ็ดห้าแปดหก นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองสี่ เจ็ดห้าแปดหก เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรมาได้ปรึกษาเอกสารกันก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแจ้งโปรโมชั่นกันหน้ารถกันนะคะสำหรับคันนี้ขออนุญาตลงจากตัวรถนะคะ มีมีที่ขึ้นลงให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากคันนี้ค่ะ มีที่จับมาให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเราขึ้นลงนะคะ นี่เลย อ่ะย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะคะ Prerunner นะคะ คันนี้ลูกค้าขาปี สองพันยี่สิบสอง ค่าตัวน้องเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ปี ยี่สิบสอง ตัวรถเป็นสีเทาดำสวยมาก วันนี้นะให้โปรโมชั่นจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ มีโปรขับฟรีด้วย เก้าสิบ วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เราให้ส่วนลดอีก ห้าพัน บาทค่ะ เราให้ส่วนลดอีก ห้าพัน บาท แล้วยังไม่หมดเพียงแค่นั้น มีโปรอื่นอีกมากมายเลยรอคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะ มีบัตรฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถนะคะ เรามีบริการส่งรถทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะ ส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไปเลยทีเดียว สาขากรุงเทพน้องเปี้ยนจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็จะมีสาขาโซนภาคใต้ จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วก็สาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย รถทุกคันออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยาก เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่เบอร์ ตามที่ปักเบอร์ไว้ให้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ค่ะ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ไลน์ได้เลยนะคะ ทักกันมาเยอะๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เจอใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ